ซุปเห็ดกะด้าง โอเค
มามาพี่น้องมาบ้านนี่บ้าโอ้ย มาคักมาแน่แต่บ้านนี่ พุ่นน่ะ ซุปเห็ดกับส้มผักไหม คุยสักคนเหรอวะ คุยซุปเห็ดไก่แดงกันพี่น้องมามา อื้อหือ ส้มผักเขียวปีฝีมือยายแดงพี่น้อง ตามด้วยพริกหลอ
ขันเมื่อวานยังมาแรง
เครื่องลูกท่านประธานแล้วใจสะกินเบิดลูกว่าได้
สมบ่
พอดีเลย น้ำอีกน้ำอีก
ใส่อูก็
ปลายมีด
ย่างน้ำเปื่อยปูพี่น้องเอ้ย
เตรียมใช้น้ำอีกก็ได้ตัวปนก็มีอยู่ อืม อืม คุณสมบัติเราก็ได้ครับดีเลยพี่น้อง เต็มกะละมังอยู่
ใส่ตู้เย็นไว้ได้คันสันเลยกินบ่ได้ <laughs> สมเร็ว กินกับป่นกินกับแจ่วส้มผัก
แม่นเข้ากันเลยเด้พี่น้องครับ ส้มผักกับป่นปลาโอ้ย ตั้งแต่โบราณกาล น่าเว้ย
เดี๋ยวล้างมือก่อน
<laughs> พอลูกวันครับพี่น้องครับ ไม่ได้รับแน่นอนแล้วชีวิตพอลูกวัน
บ่ได้หลับได้นอนแต่กวนซื่อๆบ่
ท่านมาท่านด้วยกันนะแต่ดูน้อยๆผมก็ได้ ยากครับ
อย่างน้ำนอนโกรธบ่ <laughs> ลูกตื่น
มาพี่น้อง กินข้าวกับซุปเห็ดส้มผัก ป่นปลา
โอ้ยเหลือมันครับ
ว่าสิเอาแจ่วบองก็บ่ได้ไปเอาเนาะ
แพง ไม่แต่ขาย
โอ้ข้าวติดมือว่ะเนี่ยเป็นนาบ่นี่
พี่น้องบาง คุยคุยวุฒิโลคุย
โอ้สิคุยใหญ่ปานนั้นซ้อนสดเอาซะเอา
มันจะโลนมักป่น เป็นตัวก็บ่ได้ป่นเบิด จุงไว้อยู่
ฮ้วย
บ่ใส่ตู้เย็นไว้กินบ่ได้หยังวะ
ว่าเนี้ยมาเลี้ยงกินนี่ ยังบ่ทันได้สม
อืม
คั้นฮอดแต่แล้วเนาะ
ตื่นขึ้นผสมแล้ววะนี่
อืม
แบบนี้ เอาลูกค้าสั่งนี่ คั่นแล้วกรอกส่งรถนี่
คั้นแล้วก็กรอกส่งรถแล้วเนาะ
เฮ็ดแบบแห้งนี่ได้บ่
เฮ็ดละอัดกระปุก
บ่
พอซื่อๆเด้อบ่ทันได้เฮ็ด
แต่ผักกาดดองเขาเจ้าเฮ็ดอัดกระป๋องขายเนาะ
คิดไว้
สิมาสั่งส้มผักดิ
คิดไว้คิดไว้
บ่ผิดหวังเลยเด้อพี่น้อง ส้มผักฝีมือยายแดงสุดยอด
เห็ดกะด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
กินป่นบ่รู้จักอิ่มคือภาษาเพิ่นเนาะ บ่ได้กินอันไหน
กินข้าวกับป่นบ่ฮู้จักเซาเพิ่นว่ากินอิ่มดนพร้อมเพิ่นว่ามันกินหลาย กินกับเนื้อนี่บ่ทันได้ดนก็หิว อ้าวเอาละเฒ่า
ครับอยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับ อำลาพาจากแซ่บๆนำกันคือเก่าล่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีครับพี่น้องครับ